ครับโอ้โหโดดครับ งัดครับสองสี่ห้ากว่าได้งัด งัดนี่ โอ้โหใสครับ
ดูงัดครับ
งัด
ว่าจะตีไปแล้วหัน
นี่ งัดปากต้องงัดอย่างนี้
โอ้วิ่งจี๊ดเลยครับ โอ้ครับ
มุดครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
งัดขึ้นมา
ลองงัดดู
อือ
ดูครับ
โอ้กระจับครับ
action คัน
อามขึ้นมา
อู้ประเทศปีน้ำข้นปะ
โอ้ ต้องปล่อยแล้ว วิ่ง งัดไม่ขึ้นเลยครับ
อยู่หม้องเก่า เขาถิ่มช่วงไว้มันเอาหัน
ทีม
เอาขึ้นแม่
นี่ อุดสะบัด
มันสะบัดออกดิ
มาแล้ว มันจะสะบัดออกไง งัดมันขึ้นมา
เอามาครับ อุ้ยตัวใหญ่
เต็มคำครับ เต็มคำครับ
โอ้ตัวนี้ไหม
ยกที่ครับ ตัวนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับผม
เห็นไหม อ้าวลืมกดไทยบักโดนห้างลืม ลืมกดวิดีโอ
นี่ครับ โอ้โหตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้
ใสสวยครับ น้อง
เห็นงู
เต็มคำ
มีดปากเลยปาก มีตะวันประกัดไร
ใครว่าวัดไม่ติดครับ
แนว
นี่ครับโอ้โหดูไซส์ครับนะนะ
ข้าแม่กูขั้นกูจะขึ้นได้บ้องหัน
ดูไซส์ครับ โอ้โห ยอดครับผม